Cosa fai? Cosa fai? เหม็นเยี่ยวเจ้าของนี่ Dov'è puzza ทำอะไรน้องจุนน่ะเหม็นเยี่ยวเจ้าของเมื่อกี้เห็นหน้าตาประหลาดกึกกึก Dov'è? Dov'è pipì? เอาเหี่ยวขึ้นมานอนกดใส่หมองแม่เหี่ยวใส่ขาแล้วก็ขึ้นมานอนบ่ได้เซ็ตเลยเห็นบ่ ไว้มามาพูลิสโก Capito? ไว้นะก็ไว้ ดูหน้ามันใส่เก็บเอาไว้เยอะๆลูกชายน้อยรูปหล่อของมาม่านั่นเนี่ย ไหนดูตาสิทำตาปิ๊บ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 โอ้ยผู้บ่าวหน่อยไงบ่เป็นไม่รู้จักโตเลยลูกชายใครไม่รู้เหม็นเหี่ยวเมื่อกี้เฮ็ดหูดังกึกกึกกึกหัวกึบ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 อยู่จักเฮ็ดหยังจับกล้องมาถ่ายกับท่านก็สิหารหัสลูกก็เศร้าเจ้า <laughs> ใช่ไหมลูกน้องจุนมันทำอะไรน่ารักน่ารักเยอะแยะเลย <laughs> พิสดารพิสดารหาเจอรหัสกว่าจะกดลูกก็หายแล้ว <laughs> ใช่ไหมลูกฮักก็อย่างนี้ค่ะฮักกันฮักเด็กหน่อยตัวนี้ใช่ไหมลูกใช่ไหมลูกผมไม่ happy อะไรผมจะนอนอย่างเดียวเลย <laughs> แล้วพี่แดงอยู่ไหนลูกแล้วพี่แดงอยู่ไหนครับพี่แดงอยู่ไหนลูกพี่แดงอยู่ไหนพี่แดงอยู่ไหนกวนหนูเก่งมันจังไหนมันก็ประกาศมันตาก็มัวกล้องก็มัวคนแก่คนแก่คนแก่เลี้ยงลูกไม่ลูกเป็นหมาฮักคืออย่างเด้อเห็นมั้งสิฮักแม่คืออย่างนี้ดุดน้องดุดเปลี่ยนเป็นน้องดุดดุดดีกว่ามั้งพี่ไหนแม่ดูสิครับไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูสิจับก็บ่ได้เลยในขี้ตาแหวะเดี๋ยวแวะละปีปีเดี๋ยวแวะปีปีเดี๋ยวแวะก็อ้วนนะเดี๋ยวนะเหม็นเหี่ยวเจ้าของเองก็เป็นโอ้ยนะจ๊ะใช่ไหมครับน้องจุนเหม็นเยี่ยวตัวเองเหรอลูกปิ๊บปับ ตาคือช้างนะคะ ตามันบ่ได้คือหมา ขอบตาเทิงนะ หูเพิงเพิง หูเพิงพี่แดงอยู่ไหน พี่แดงไม่มาเหรอลูก พี่แดงเอ้ย พี่แดงครับ พี่แดงไม่มาหาน้องจูลเลย น้องจูลแม่เซโรเนี่ยแล้ว มัน จะนอนแล้ว มันจะนอนอย่างเดียว เช้าเลยอะ เช้ากันเบบี้เช้าแล้วเช้าไหนแม่ดูสิไหนแม่ดูกัน ไอ้อ๋อย ซักผ้าใหม่ๆนี่โอ้ย เอาข้าวมาใส่ผ้าห่มเอากลิ่นหอมไปใส่ผิวเพิ่นบัดนี้มันดูดไปเหมือนได้คนนี่ น้ำหงน้ำหอมน้ำยาซักผ้าหอมห่วยห่วยห่วย <laughs> ไปนะคะเนาะ